หน้าห้าเจ็ดสามตรัสกับปุณณะปุณณะ ท่านบอกว่าดูก่อนปุณณะ รูปทั้งหลายที่เห็น ด้วยตา อันเป็นรูปที่น่ารัก อันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่นะแสดงว่ารูปที่สวยงาม รูปที่น่าเพลิดเพลินพอใจเนี่ยมีอยู่ ถ้าภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรูปนั้นนะ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรูปนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น ดูก่อนปุณณะ เรากล่าวความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิ ความเพลินย่อมเกิดขึ้น นั้นถ้าเรา <coughs> สยบมัวเมาในรูป หรือเสียง หรือกลิ่นหรือรส หรือสัมผัสทางกายหรือรู้อารมณ์ด้วยใจ ตัวธรรมอารมณ์ทั้งหลาย พุทธเจ้าบอกว่าความเพลินย่อมเกิดขึ้น และเพราะความเกิดขึ้นแห่งความเพลินก็คือการเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์นั่นเอง ในกรณีของเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ก็ตรัสไว้อย่างเดียวกัน ดูก่อนปุณณะธรรมารมณ์ทั้งหลายที่รู้แจ้งด้วยใจ อันเป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ที่ยั่วยวนชวนให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอยู่ แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในธรรมารมณ์นั้นไซ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในธรรมารมณ์นั้นนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้นดูก่อนปุณณะ เรากล่าวว่าความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิ โดยนัยตรงข้าม นะ ดูก่อนปุณณะ รูปทั้งหลายที่เห็นด้วยตา อันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่ตั้งเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกษุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาในรูปนั้นไซ เมื่อภิกษุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมา ในรูปนั้นอยู่ นันทิย่อมดับไปความเพลินย่อมดับนั่นเอง ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความดับไปไม่มีเหลือแห่งของ แห่งกองทุกข์ แห่งกองทุกข์มีได้เพราะความดับไปไม่เหลือของนันทิ นั้นส่วนใหญ่เวลาเราดู ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจะเจอคำว่านันทินันทิตลอดเลยพระเจ้าสอนเยอะมากนันทิคือความเพลิน ให้ละนันทิ นะ พูดไว้ในหลายแง่หลายมุม อีกเรื่องหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อาหารทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้มีอะไรเป็นต้นเหตุ นิทานะ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้นสมุทยะ มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิดชาตกะ มีอะไรเป็นแดนเกิดปภวะ ภวะหรือภพ นะ คำว่าต้นเหตุเหตุเกิดมีตั้งหลายคำนะใช้แทนกันได้ นิทานะ สมุทัยชาตกะปภวะเหตุปัจจัย นะใช้แทนกันได้หมด <coughs> ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้มีตัณหาเป็นต้นเหตุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหานี้มีอะไรเป็นต้นเหตุมีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้นมีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิดดูก่อนภิกษุทั้งหลายตัณหามีเวทนาเป็นต้นเหตุ แล้วก็ไล่ไปนะว่า ต่อไปคือ เวทนามีอะไรเป็นต้นเหตุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เวทนานี้มีอะไรเป็นต้นเหตุมีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้นมีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิดดูก่อนภิกษุทั้งหลายเวทนามีผัสสะเป็นต้นเหตุ แล้วก็ไล่สายปฏิจจสมุปบาทไปไล่ลำดับเหตุ ของการเกิดขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ผัสสะนี้มีอะไรเป็นต้นเหตุมีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิดขึ้นมีอะไรเป็นแดนเกิดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผัสสะมีสลายตนะเป็นต้นเหตุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็สลายตนะมีอะไรเป็นต้นเหตุมีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิดมีอะไรเป็นแดนเกิด สลายตนะมีนามรูปเป็นต้นเหตุ นามรูปมีวิญญาณเป็นต้นเหตุวิญญาณมี นะ สังขารเป็นต้นเหตุสังขารทั้งหลายเหล่านี้มีอวิชชาเป็นต้นเหตุ หรือสังขารตรงนี้จะเปรียบเหมือนนามรูปก็ได้นะ นามรูปมีวิญญาณเป็นต้นเหตุวิญญาณมีนามรูปเป็นต้นเหตุก็ได้ในสายปฏิจจบางสายผู้เจ้าก็ โยงกันไปกันมาระหว่างวิญญาณกับนามรูป และสังขารทั้งหลายเหล่านี้มีอะไรเป็นต้นเหตุก็คือสังขารทั้งหลายทั้งหลายเหล่านี้มีอวิชชาความไม่รู้เป็นเหตุ นั้นความไม่รู้ จึงเป็นเหตุให้สรรพสิ่งเนี่ย ทั้งวิญญาณและนามรูประบบทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมา ท่านี้อาหารสี่ ผู้เจ้าตรัสอย่างไร มีอะไรบ้างอาหารสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ ของภูตสัตว์ทั้งหลายหรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลาย อาหารสี่อย่าง เป็นอย่างไรเล่าสี่อย่างคือหนึ่งกัปพลีกาลาหาร อาหารที่หยาบนะ ที่ละเอียดบ้าง คือคำข้าวนี่แหละกัปพลีกาลาหารอาหารคือคำข้าว ผัสสาหารมโนสัญเจตนาวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลายหรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลาย ภูตสัตว์สัตว์ที่ไปบังเกิดในภพ อนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์สัตว์ที่แสวงหาที่เกิดขณะที่ ยังไม่ได้พบอะไรเป็น เหตุให้ จิตนั้นนำไปสู่ภพ พุทธเจ้าบอกตัวตัณหา ที่วัชชะ ถามว่าหลังจากกายนี้แตกทำลายแล้วยังไม่ได้กายใหม่ อะไรเป็นเหตุให้พาไปสู่กายใหม่พุทธเจ้าบอกตัณหาเป็นเชื้อของการเกิด นะ นั้นสัมภเวสีสัตว์ก็ สัตว์ที่กำลังแสวงหาที่เกิดควรจะเป็นจังหวะตรงนี้นะ ที่สัตว์ยังไม่ได้กายใหม่ แล้วต้องการ <coughs> ได้การเกิด ตัวตัณหาคือความอยากเป็นการ <coughs> ทำให้ ดวงจิตนั้น ได้มาซึ่งภพ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อาหารสี่อย่างเหล่านี้มีอะไรเป็นเหตุเกิด นิทานะมีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิดสมุทยะมีอะไรเป็นเครื่องกำเนิดชาตกะ มีอะไรเป็นแดนเกิดปัปภวะดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้มีตัณหาเป็นเหตุให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีตัณหาเป็นเครื่องกำเนิดมีตัณหาเป็นแดนเกิด ตัณหามีเวทนาเป็นเหตุให้เกิดขึ้น เวทนามีผัสสะเป็นเหตุให้เกิดผัสสะมีสลายนะเป็นเหตุให้เกิด ไล่ไปเรื่อยๆนะ จนทั้งถึงอวิชชา มีไหมที่พระเจ้าพูดกระโดดจากข้างบนมาข้างล่างเลยก็มีนะถ้าเรา ดูไปเรื่อยๆก็จะเจออย่างเช่นพระเจ้าพูดว่า อวิชชาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด นามรูปเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดก็มี วิญญาณเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดก็มี ผัสสะเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดก็มี ในสายปฏิจจ์เนี่ยก็จับ คู่กระโดดกันข้ามไปข้ามมาได้ นะหลายแบบ ดูก่อนข้าบดี เมื่อจิตไม่ได้ รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา นั้นถ้าจิต ไม่ได้รับการรักษาไม่ได้ดูแลเนี่ยเราไม่ดูแลจิตเนี่ย กายวาจาใจก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่ได้รับการรักษา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพเปียกแฉะ เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเปียกแฉะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพบูดเน่า เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบูดเน่า ก็มีการตายที่ไม่งดงามมีการกริยาที่ไม่งดงาม เปรียบเหมือนเมื่อเรือนหลังคาแหลมมุงไม่ดี ยอดหลังคาก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา กลอนหลังคาก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษาฝาเรือนก็เป็นอันไม่ได้รับการรักษา อกไก่ก็เปียกชื้นกลอนหลังคาก็เปียกชื้นฝาเรือนก็เปียกชื้น อกไก่ก็ผุเปื่อยกลอนหลังคาก็ผุเปื่อยฝาเรือนก็ผุเปื่อยฉันใดก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาใจ นะ กายวาจาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูก รักษาไปด้วยกันทั้งหมด อันนี้เป็น เหตุของการตายที่ไม่งดงามการกริยาที่ไม่งดงาม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะ มีสภาพเปียกแฉะบูดเน่านะไม่งดงาม ก็เพราะไม่รักษาใจ นะ